แนวข้อสอบ ภาคก ท้องถิ่น พรบสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 ชุดที่ 1 จำนวน 20 ข้อ ข้อ 1 พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 บังคับใช้วันที่ กไก่ 16 เมษายน 2562 ขไข่ 17 เมษายน 2562 คควาย 18 เมษายน 2562 งงู 19 เมษายน 2562 เฉลย ขอไข่ 17 เมษายน 2562 ข้อ 2 สภาองค์การบริหารส่วนตำบล ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล จำนวนเขตเลือกตั้งละกี่คน กไก่ 1 คน ขอไข่ 2 คน คอควาย 3 คน งองู 4 คน เฉลย กไก่ 1 คน ข้อ 3 ให้ถือเขตใดเป็นเขตเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กไก่ เขตหมู่บ้าน ขอไข่ เขตเทศบาล คอควาย เขตตำบล งองู เขตอำเภอ เฉลย กไก่ เขตหมู่บ้าน ข้อ 4 ในการเลือกตั้งถ้าหมู่บ้านใดมีราษฎรไม่ถึงกี่คน ให้รวมหมู่บ้านนั้นกับหมู่บ้านที่มีพื้นที่ติดต่อกัน กไก่ 15 คน ขอไข่ 20 คน คอควาย 25 คน งองู 30 คน เฉลย คอควาย 25 คน ข้อ 5 การรวมหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้ง ใครมีหน้าที่ดำเนินการและประกาศให้ประชาชนทราบภายในวันที่ 31 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง กไก่ ผู้ใหญ่บ้าน ขอไข่ กำนัน คอควาย นายอำเภอ งองู ผู้ว่าราชการจังหวัด เฉลย คอควาย นายอำเภอ ข้อ 6 อายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีกำหนดคราวละกี่ปี กไก่ 4 ปี ขอไข่ 4 ปี นับแต่วันสมัครรับเลือกตั้ง คอควาย 4 ปี ไม่เกิน 2 วาระ งองู 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง เฉลย งองู 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง ข้อ 7 องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีเขตเลือกตั้งไม่ถึง 6 เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกจำนวนกี่คน กไก่ หมู่บ้านละ1คน ขอไข่ 6 คน คอควาย 12 คน งองู ไม่เกิน 12 คน เฉลย ขอไข่ 6 คน ข้อ 8 ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมี1เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกี่คน กไก่ 6 คน ขอไข่ 3 คน คอควาย เขตเลือกตั้งละ3คน งองู เขตเลือกตั้งละ2คน เฉลย กไก่ 6 คน ข้อ 9 ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมี2เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกี่คน กไก่ 6 คน ขอไข่ 3 คน คอควาย เขตเลือกตั้งละ3คน งองู เขตเลือกตั้งละ2คน เฉลย คอควาย เขตเลือกตั้งละ3คน ข้อ 10 ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมี3เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกี่คน กไก่ 6 คน ขอไข่ 3 คน คอควาย เขตเลือกตั้งละ3คน งองู เขตเลือกตั้งละ2คน เฉลย งองู เขตเลือกตั้งละ2คน ข้อ 11 ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมี4เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกี่คน กไก่ เขตเลือกตั้งละ1คน ขอไข่ เขตเลือกตั้งละ2คน คอควาย เขตเลือกตั้งละ3คน งองู เขตเลือกตั้งละ4คน เฉลย กไก่ เขตเลือกตั้งละ1คน ข้อ 12 ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมี4เขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกี่คน กไก่ เขตเลือกตั้งละ1คน ขอไข่ เขตเลือกตั้งละ2คน คอควาย เขตเลือกตั้งละ3คน งองู เขตเลือกตั้งละ5คน เฉลย กไก่ เขตเลือกตั้งละ1คน ข้อ 13 เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใดสิ้นสุดลงเพราะขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 47 ทวิหรือกระทำการฝ่าฝืนมาตราเศษ 64 ส่วน 2 วรรค 3 ใครเป็นผู้สอบสวนกไก่นายอำเภอขอไข่คณะกรรมการการเลือกตั้งคอควายผู้ว่าราชการจังหวัดงองูประธานกกต.จังหวัด เฉลยกไก่นายอำเภอ ข้อ 14 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อใดข้อใดถูกต้องที่สุดกไก่สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีขอไข่มีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันเลือกตั้งคอควายมีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีบริบูรณ์นับถึงวันเลือกตั้งงองูเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เฉลยขอไข่มีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง ข้อ 15 วาระการดำรงตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข้อใดถูกต้องที่สุดกไก่ 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้งขอไข่ 4 ปีนับแต่วันสมัครรับเลือกตั้งคอควาย 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้งแต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้งองู 4 ปีนับแต่วันสมัครรับเลือกตั้งแต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้ เฉลยคอควาย 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้งแต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้ ข้อ 16 เมื่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดำรงตำแหน่งครบ2 วาระติดต่อกันแล้วจะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลาตามข้อใดกไก่ 1 วาระขอไข่ 4 ปีคอควาย 1 วาระนับแต่นายกรัฐมนตรีคนเดิมพ้นจากตำแหน่งงองู 4 ปีนับแต่วันพ้นจากตำแหน่ง เฉลยงองู 4 ปีนับแต่วันพ้นจากตำแหน่ง ข้อ 17 เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใดสิ้นสุดให้นายอำเภอสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในกี่วันกไก่ 30 วันขอไข่ 45 วันคอควาย 60 วันงองู 90 วัน เฉลยคอควาย 60 วัน ข้อ 18 พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่ 7 พ.ศ.
2562 ได้เพิ่มอำนาจหน้าที่ของอบต.ในเรื่องใด กไก่ การดูแลการจราจร ขอไข่ รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย คอควาย การจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็ก งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 19 ในกรณีที่นายอำเภอเห็นว่าการปฏิบัติการขององค์การบริหารส่วนตำบลเป็นไปในทางที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเสียหายแก่ราชการให้นายอำเภอมีอำนาจหน้าตามข้อใด กไก่ ชี้แจง ขอไข่ แนะนำ คอควาย ตักเตือน งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 20 ให้นายอำเภอดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน นายกอบต.โดยพลันเมื่อปรากฏว่า กไก่ จงใจทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่ ขอไข่ ปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ คอควาย ฝ่าฝืนคำสั่งของนายอำเภอที่สั่งการตามมาตรา 90 งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ